Hello my students สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงอยู่ในเรื่อง direction อยู่นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะสอนสองคำใหม่ เช่นเคยนั่นคือคำว่า opposite ที่แปลว่าฝั่งตรงข้ามค่ะ กับคำนี้ค่ะ next to ที่แปลว่าข้างๆ หรือใกล้ๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สองคำนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกมเพื่อทบทวนความจำค่ะ ความรู้เก่าที่เราเรียนเรื่อง direction นะคะ เกมจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Direction Game ค่ะ คุณครูมีรูปให้เด็กๆนะคะ แล้วก็มีคำสั่งให้ด้านล่างค่ะ ให้เด็กๆค้นหาสิ่งนี้นะคะ แล้วตอบคุณครูว่ามันคืออะไรค่ะ เรามาดูข้อความที่เขากำหนดไว้กันดีกว่าค่ะ This is an animal. It stands behind a man and it stands in front of chicken and castle. What is this? เรามาดูไปทีละประโยคเลยนะคะ This is an animal. Animal แปลว่าสัตว์ค่ะ เขาบอกว่าสิ่งนี้คือสัตว์ค่ะเด็กๆ It stands behind a man. Behind แปลว่าอะไรนะคะ ด้านหลัง มันยืนอยู่ทางด้านหลังของผู้ชายค่ะ It stands in front of chickens and castle. แล้วมันก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าของไก่แล้วก็ปราสาทค่ะ What is this? สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก Very good. สิ่งนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เองค่ะ Snake หรือว่างูนั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากเลย เกมจบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจำ direction ต่างๆ ที่คุณครูสอนไปได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วนะคะ วันนี้เรามาเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงดีกว่าค่ะ มีคำว่า opposite กับคำว่า next to เราไปดูการใช้สองคำนี้กันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ opposite สะกดแบบนี้ค่ะเด็กๆ O P P O S I T E opposite แปลว่าตรงข้ามค่ะ ใช้สำหรับบอกตำแหน่งนะคะสำหรับคำนี้ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ Big is the opposite small แปลว่า ใหญ่ตรงข้ามกับเล็กค่ะ ส่วนอีกประโยคนึงนะคะที่คุณครูจะยกตัวอย่างก็คือ A ball is opposite me แปลว่า ลูกบอลอยู่ตรงข้ามฉันนั่นเอง ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะเด็กๆคำว่า next to Next to สะกดแบบนี้นะคะ N E X T next T O to รวมกันเป็น next to แปลว่าข้างๆ หรือใกล้ๆ ค่ะเด็กๆ ใช้สำหรับบอกตำแหน่งเหมือนกัน ยกตัวอย่างประโยคของคำนี้นะคะ เช่น May I sit next to you? แปลว่าขอนั่งข้างๆ คุณได้ไหมคะ หรืออีกประโยคนึงค่ะ
A rabbit is sleeping next to big tree.
แปลว่ากระต่ายหลับอยู่ข้างๆต้นไม้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ พอจะเข้าใจสองคำนี้แล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูมีงานค่ะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตรงกลางกระดาษเลยค่ะว่า This is opposite me แปลว่าสิ่งนี้อยู่ตรงข้ามกับฉัน แล้วให้เด็กๆวาดรูปสิ่งที่อยู่ตรงข้ามของเด็กๆตอนนี้ลงไปค่ะ วาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามแล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ Goodbye.